เอยโยสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมนะครับ AG หรือว่า Anime Guardian กันนะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นเกมแนว Tower Defense ฝีมือผู้พัฒนาคนไทยนะครับก็บอกได้เลยว่านี่ก็เลเวล1แรกๆเลยนะครับเราจะมาลองเดินทัวร์ map กันนะครับก็เห็นคนเล่นเยอะดีนะครับประมาณ 3,000 คนเนาะ เราก็จะมาดูกันว่า มีระบบมีอะไรที่มันแตกต่างหรือว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจไหมโอเคเราไปดูที่ไหนกันก่อนดิ unit ไม่มีนะเราต้องไปที่ไหนที่นี่เหรอ อันนี้ก็ยังไม่มีนะเราต้องไปที่ไหนเอ่ย โค้ดนี่เราเติมได้หรือปะเดี๋ยวเราลองเติมโค้ดกันดูก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะมีโค้ดเติมได้ไหมโค้ดที่ล่าสุดที่เขาให้มาก็คือ The Hash นะครับอ๋อได้ เทรดนะครับแล้วก็ Big Battle Pass อันนี้ไม่รู้หมดหรือยังหมดไปแล้วนะครับ น่าจะเติมได้โค้ดเดียวนะเพราะว่าพี่แคทเพิ่งมาเล่นนะโอ้ได้อยู่นะครับอันนี้ นะครับ Update10 Final เนาะยังได้อีก15 reroll นะ ITACHI ล่ะ ITACHI ได้10นะครับยังได้อยู่นะโอเค ลองก่อนจนกว่าจะหมด อันนี้ก็ยังได้อีก10เนาะ10 super stat reroll นะเราก็ยังไม่ได้ใช้นะอยากได้เพชรนะน้องๆไม่ได้เพชรหรอ คือเราจะทำยังไงอ่ะอันนี้ล่ะ เอาไว้ทำอะไรเอ่ย อันนี้พี่แคทก็ไม่รู้นะคือเพิ่งมาเล่นเหมือนกันเนาะ แรกๆก็สนใจเป็นของ EVO นะอะไรพวกนี้นะโอ้แล้วก็ gem 2,000นะโอเคมีตั้งต้นแล้วน้องๆ แล้วก็สุดท้ายนะ gem อีก 1,000 รวมเป็นประมาณ 3,000 เนาะ เราจะไปที่ไหนได้บ้างอันนี้คืออะไร level milestone นะฟรีเลนเนาะ เดี๋ยวเราต้องเดินดูนะไม่มีระบบ พาร์ท warp หรอ หรือกดที่โอเคไปที่ตู้ summon นะครับ นะ เราไม่รู้ว่า banner มีอะไรมั่งนะครับป่าเอสนะยืนอยู่รู้สึกว่าการทำโมเดลค่อนข้างที่จะสวยนะแต่พี่แคทไม่ชอบการยืนมากเลย การยืนมันค่อนข้างที่จะ มีตู้นะครับมีตู้คล้ายๆ AV เนาะมีตู้อีเวนต์กับตู้ triple นะ ตู้ triple ก็น่าจะเป็นตัวละครที่ เราจะต้องหานะ Enter ได้เหรอทุก10อย่างเงี้ยเหรอโอเคก็จะสุ่มไปที่รอบละ10แล้วกันเนาะโอเคเราจะสุ่ม10ครั้งกันก่อนว่าจะได้อะไรกันบ้างไป นัตสึ โอ้โห epic ไม่มีหน้านะซูบารุนะครับนัตสึมีหน้าอยู่นะ คิรัว โอ้โหเกลือจัดมีการันตีนะน้องๆก็คือ Legendary เนี่ยอยู่ที่75นะถ้าเกลือจริงๆเนี่ยก็คือ300ครั้งนะถึงจะการันตี Mythic อันนี้พี่แคทก็ไม่รู้ว่ามัน อะไรซึ่งยังไงเนาะเดี๋ยวเราเอาสัก20โลแล้วกัน 1,000 ไป เหมือนจะ โอ้ ไม่ออกเลยแลล้วนอ่ะน้องๆ มันจะเป็นตัวเดิมๆซ้ำๆเลยนะ คือในตู้ก็จำกัดเหรอ ไม่ก็ อีกสัก20โอ้โห อุ้ยได้ Legendary มาเหมือนจะเป็นบูมานะ เมื่อกี้พี่แคทเห็นแวบๆ แล้วก็อิจิโกะนะครับ น่าจะหมดแหละ น่าจะหมดแหละ10 โลสุดท้ายหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ เรามี 3,000 เนาะ ไป อิจิโกะนะ นัตสึ โอเค ก็อย่างเกลือนะ โอเค เราได้ unit อะไรบ้าง หลักๆ คือบูม่าน่าจะเป็นตัวเงินเนาะ แล้วก็จะเป็นอิจิโกะนะครับ อิจิโกะ อันนี้ก็ตัวเงินเหรอ ออสโต้เนี่ย แต่ว่าเราได้บูม่ามาน่าจะโอเคนะ เราเอาอิจิโกะไปแล้วก็ เอาเป็น นัตสึแล้วกันเนาะ 3ตัวนะครับ ทีนี้เราก็จะไปลองเล่นดูว่ามีระบบเล่นเป็นยังไงบ้าง ระบบก็จะมีอีเวนต์นะครับน้องๆ อีเวนต์นี่มีอะไรบ้าง ต่อโอ้โห ก็มีค่อนข้างที่จะหลายอีเวนต์นะ เป็นการเอาแต้มไปแลกนะ มัน Honey Rush นะ มีตัวละครใน raid โอเค แล้วก็เป็นตัวละครนะ คือพี่แคทน่าจะยังลงไม่ได้หรอก มีระบบ market นะครับ ระบบ market ก็น่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่า นี้ไม่มีอะไรเลย หรือว่าเราเวลยังไม่ถึงนะ ไปกันต่อ ไปที่ระบบอัปเกรดหรือว่า Evo นั่นเองนะครับ น้องม็อบยืนอยู่นะ ตรงนี้เนาะ มี stat reroll ตรงนี้นะครับ แล้วก็น้องม็อบจะยืนอยู่นะ คือ บางตัวตัวไหนที่ Evo ได้มันน่าจะขึ้นนะ ไม่ขึ้นเลยเหรอ น่าจะเป็นตัวระดับที่สูงกว่านี้เนาะ โอเคไม่เป็นไร เราจะไปลองเล่นที่ระบบ gameplay กันบ้างว่า โอ้ เราต้องไปอย่างนี้เหรอ โอเค Story Portal นะครับ Act 1เนาะ ก็คือ Last Win Rate โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปลองดูกันนะครับ ไป เป็นการเปิดประตูเข้าไปเนาะ โอเค น่าสนใจดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดเข้าไปที่ในเกมกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไป โอเค มันมีให้เลือกระหว่าง normal กับ fast wave เราควรจะเลือกอะไร ลองนี้ไปเลยไหม อ๋อ แต่ศัตรูจะเลือดดุดขึ้น แต่ถ้าเลือก normal ก็จะได้ ศัตรูปกติ นั้นต้องเลือก normal ก่อนแล้วกัน โอเค เราต้องกด skip wave ไปนะครับ โอเค ตอนนี้ monster ก็โกรธและเกิดแล้วนะ เดี๋ยวเราลองวางอิจิโกะดูนะครับ เอฟเฟกต์เป็นยังไง มีแต่เสียง เงินนะ เป็นเสียงเงินนะหรือว่าตัวละครต้องร่างใหญ่เยอะๆกว่านี้ ก็ยังไม่มี อะไรเลยนะน้องๆ เป็นท่าเปล่าๆนะวางได้กี่ตัวได้บอกไหม ไม่บอก วางได้สูงสุดน่าจะ3ตัวหรือเปล่า หรือว่า4ตัว 4ตัว บอกตรงไหนวะ อันนี้ก็เป็น modify card กับ manage unit นะ5ตัวโอเค4ตัวนะ แล้วก็จะวาง นัตสึไป แต่เอฟเฟกต์ค่อนข้างดีนะน้องๆ แต่เสียดายที่ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับพี่ว่า เดี๋ยวเราจะลองอัพกดมีท่ามีอะไรเปลี่ยนไหม ลองอัพไป มีบอกไหมอันนี้เปลี่ยนแล้วใช่ปะ อ๋อเปลี่ยนแล้วใช่ปะ หรือว่ายัง ไม่มีเปลี่ยนหรือเปล่า ตอนนี้เวล5แล้วนะ ยังไม่เห็นการเปลี่ยนท่าเกิดขึ้นมานะครับน้องๆ บูม่านี่ให้เงินจริงๆด้วยนะ รอบละโอ้ แล้วนี่คืออะไร15คือต้องดูไปเรื่อยๆนะแต่บูม่าเนี่ยให้เงินนะครับ ตอนนี้ให้รอบที่ 3,000 นะต่อเวฟเนาะ สูงสุดกี่เวฟเนี่ย น่าจะ15เวฟหรือเปล่า เกมดีนะครับแต่ว่าเสียดายนะภาพสวยเกมดี แต่เสียอยู่อย่างเดียวนะครับน้องๆเสียอยู่อย่างเดียวเลยที่พี่แคทไม่ปลาบปลื้มนะ ก็น่าจะเป็นการไม่มีคูณ3นั่นแหละครับ <laughs> คือโอ้โห นี่ก็คือเกมแนว AB นะครับเวอร์ชั่น คนไทยนั่นเองนะครับ คือบอกได้เลยว่าถ้าไม่มีคูณ3พี่แคท น่าจะขอบายนะ เพราะว่าน่าจะหลับอย่างแน่นอนนะน้องๆ น่าจะหลับอย่างแน่นอนนะครับ ก็ตั้งค่าก็ไม่มีอะไรเยอะนะมี low mode visual effect damage นะครับ คือเราสามารถปิดได้แล้วก็ แค่นั้นเลย นะ แล้วเกมก็ค่อนข้างที่จะช้านะตอนนี้ กินเวลามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับโหบอกเลยว่าจะหลับของจริงนะ จะหลับของจริงนะตอนนี้พี่แคทก็หาวอดวอดแล้วนะตอนนี้ อย่าลองเล่นไปอีกสักระยะหนึ่ง เสียดายนะไม่มีเสียงมีแต่เสียงเงินนี่แหละตุ้งติ้งติ้งอยู่ในหูพี่แคทนะ น้องๆน่าจะได้ยินเนาะ น่าจะเวฟ15นี่แหละ โอเค เรียบร้อยนะ ก็ผ่านแล้วนะครับ อ๋อโอเค ประมาณนี้เลย โอ้โหเขาบอกเลยว่าจะหลับนะ โอเคครับน้องๆ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเกม Anime Guardian ซึ่งบอกเลยว่า เกือบหลับแต่กลับมาได้นะ เป็นเกมที่สนุกอยู่นะครับ น้องๆ ไม่ใช่ว่าไม่สนุก แต่ว่าพี่แคทไม่ชอบเกมอะไรที่มันจะช้าเนาะโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบแนวภาพที่มันประมาณนี้ หรือว่าแนวสไตล์ AV เพื่อนๆก็มาลองเล่นกันได้ เดี๋ยวพี่แคทวาง description ลิงก์ไว้ที่ใต้ description แล้วกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่แคทด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ